วันนี้อัปเดตอำเภอเมืองปัตตานีนะไปอำเภอเมืองยะลานะครับขณะนี้อยู่ที่
มาดู
สี่แยก
ตั้งตรงดูตั้งเดี๋ยวเราไป
งามนะฮะ
ตั้งเดี๋ยวเรามาเลยเดียวคือตั้งตรงดู
นี่ฮะอยู่ในเขตอำเภอหนองจิก
เราไปคนตั้งกันแหละ
FC ทุกคน
ถึงแต่เดี๋ยวมันไปพบกันที่ตรงแยกที่ปั๊มนะ
นี่ฮะ
แต่เราไปไม่ถึงแยกที่ปั๊มเลยอะไรแต่เดี๋ยว
33 กิโลนะถึงอำเภอไอหน่วยสบตนะ FC อำเภอเมืองอบตนะ อะไรนะสบตนะอยู่อำเภอเมืองยะลานะ FC จังหวัดยะลา สงขลา100 กิโลนะอำเภอแม่ลาน23 กิโล มาเขาได้นั่นไงคือแบบเขาตั้งโต๊ะไปเรียบร้อยแล้วไง ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ด้านหลังนี่ หมอเดี๋ยวห้าไมเบียนอยู่หลัง อยู่แก่ๆโต๊ะ
ไม่มีคนหลังเราเองมาเต้นไหนไม่รู้
เบียร์เหมือนบันลุงอะดูเดียวนะ
มากินไม่ร้อยเบียร์แต่ว่าร้อยโอเค แกงส้มมันเลยติดถ้วยเดียวเอาแกงมันติดให้กิน
เก่งสมมันมา
บางทีว่ากินร้อยไหวกินร้อยมาไกลตักตะคนถึงกูไม่จวงเลย
มันกอกหวานหวานแกงส้มอะไรวะหวานหวาน
เว้นแกใจร้าน แกใจร้านไปที่อีกแล้วถึงเอ็นแกใจเงียบ
เฮ้ยกินพักอย่างเดียว
มันแพ้
กินพัก
เรื่องว่ามาเป็นรีบเป็นรีบเลยตัวอย่างเลย
ก็อัปเดตนะครับตรงนี้ก็มีการทำ ถนนนะครับ ฝั่งด้าน
อะไร ตรงไหนนี่ก็ตั้งนุน
ทำ
กูไหวไปเล็กเลยแกใจเล็กขึ้นมาแล้ว มาเดี๋ยวเรา
โอ้ยว่ารถร้าน
เอออะไร
พุ่งมาเลย
เออ
อัปเกรดเป็นคอนกรีตนะครับ FC
เอออะไรอะไร มันระเบิดแต่มันไม่เกี่ยวแล้วกับเรา
มันเหี่ยวเบียร์มันต้องระเบิด
ประมาณ 35 กิโลนะครับถึงอำเภอเมืองยะลา
ไปปั๊มไปปั๊มปตทเวนิสอะไร
มันไม่ได้เกลืออะไรหรอ
ไอ้น้ำปังมันนะ
ใช่
ไม่เอ้ยมา
ร้อยแหละ
นุ่นนี่มันนุ่นบายนะ นุ่นบายพวกมันต้อง
ระเบิด
บายไม่ นุ่นบายเนี่ย ถ้าเป็นคนจีนเมื่อไหร่หรอ นุ่นบายเนี่ย ถ้าเป็นคนจีน
ดี
หัวยิงแรงเลยยิงไม่ตก
ขณะนี้มีการทำขนมนะครับเป็นคอนกรีตนะครับ
มาแล้วกูไปทางนู้นมันไม่ทางปกติมันว่าแต่มาทางนี้อย่า บางอย่างกูบอกไปทางนู้นมันไม่ได้กำไปทางวัวมาทางไหนมาทางตรงทางนี้กูไม่เกียดไปทางนู้นทำ แกก็ไม่ได้กำแกไม่บอกวัวละเปิดเบาเลยบ้ามันนี่
ใครบอกใส่ ด้านหลบเลย
แล้วไอ้เราแบบโลโลในบ้านติดโควิดต่างๆเล่นเลยว่าถึงตัวตาย เลยจริง แกไม่ได้บอกไม่ได้เล็กเลย
หลบเขาค่ายหลบเขาค่าย
โอ้ยแกทุกวันไปรับถูกก็เลยถึงมาก
มะพร้าวต้นเดียวนะครับ FC
เนี่ยมาม่ามาป่าต้นเดียวดูมาบอกมา
ใจฮะแหละที่ปากนี่มาปากต้นเดียว
อัน
ต้นเดียวหาตลอด
น่าจังเลยก็มาป่าต้นเดียวมันอยู่ไหน
มันเป็นวงเวียนวงเวียนวงเวียน
มาโยนุ่นมันกะหาหรอกกันเรื่องมาเผาต้นเดียวนี่แหละ
เรียนมาต้นเดียว
ก็จือมากับมันสองคนกะหาอี
วงเวียน
มา
แค่ละมาเผาต้นเดียว อยู่ไหนแต่ก็ตั้งออกมาเผาต้นเดียว
อันละเราก็ได้เลื่อนลงโน้ตไปมึงไม่เห็นอ่ะ
โนดเพ
นี่วงเวียน
วงเวียน
แต่เดี๋ยว
วงเวียนมะพร้าวต้นเดียว
วงเวียนใหญ่ทางในเนาะ ฉันทำไมบางวงเวียนใหญ่
เนี่ย
อ่ะ
วงเวียนใหญ่เสร็จแล้วมา
วงเวียนไหนเอา
มา
แต่ก็
ลงมา
เนี่ยบ้านต่อไป
ทำไม จำได้ทาง
บ้านบางเส้นบ้านบางมัดมารูมันเนี่ยนี่
เปิดตามนะ
เส้นบ้านบางมัดมารูเส้นเนี่ยนี่นะนั้นมันทำนุนไม่แล้วบางมัดพอแล้วอ่ะต่อไปมันมารูตรงเนี้ยเส้นมาแต่บ้านบางมัดอะไร
มาก็ให้หลอกมาเผาต้นเดียวเนาะ ไม่มีแต่ต้นโดด ย้ายตายหรอกไปที่ใช่แต่กันหลอกมาเผานี่
มามันหลบมาล่าแล้วเขาเลยเอาออกเนี่ย
น่าว่าน่าว่าน่าว่ามันมีอะไร
แล้วอย่างไหนต้นนู่นตัวนี้ต้นเปล่า มะพร้าวต้นเดียว
ไอ้โอ
เองก็เส้นละไหม
อ่า
มันล้มอยู่ตรงนี้มัดไว้ไหน ก็วางมัดไปดู มัดวางประตูอะมัดว่าอยู่แล้วอยู่วงเวียนอยู่ตรงนี้ มัดว่ามึงบ้าหรือเปล่า
เออเก่งทุกเรื่องแล้ว
อย่า มาเวียนไปเลยนะครับ
อ๋อ
มาที่มัน
วงเวียนนั้นก็เส้นละไหมบ้า
ตักไม่รู้
ไอ้นั่นอะไร7 ขวดอะไร อะไร7 ขวด
อะไร
วงเวียนนั่นเหลือ7 ขวดแล้วเหลือ
อ๋อ
ตรงไปเรื่อยๆนะครับ FC ตรงไปเรื่อยๆ35
8 โล 3
กิโลถึงอำเภอเมือง ยะลา
ไม่รู้อ่ะ อ่ะไหนดูไหมเลยอ่ะไหนอ้นไหมอ่ะ
มาไม่ได้สดไอ้เนี่ย
ว่า
อัพวิดีโอลงไปให้เนี่ยอัปเดต
ไม่ทำไมไม่เพลงของลิซ่าลิซ่าอ่ะ
ลองเพลงมาใกล้ลองเพลงมามึงลองเพลงมาเลยตัว
มันถืออยู่นี่นะมันมีไอ้ใกล้เลยแหละ
หลอกลุงนะ
ก็รองเลย
ไม่รู้อะไรไม่รู้หลอกว่าไงแล้ว
ไม่ก็ถกกอไก่ที่เพื่อนของครู ABC
ยาล่าเราเป็นเมืองเดี๋ยวตึกบันเบอร์ที่ไปกินข้าวในยาล่าไหมว่าบันเบอร์
แล้วแต่
ยิ้วแล้วไหมล่ะ
ไม่ว่าแล้วแต่ได้พี่
หรือว่าไปกินข้าวที่
เพิ่งกินข้าวอะไรกันเดี๋ยว
ไอ้ได้แล้ว
เดินไปนะ
ไอ้ยาเว้งเลย
เราไปกินกับไผ่นะ
ได้พี่ ข้าไปในเมืองเราข้ามเมืองอยู่เลย
มามันก็ข้าไปตั้งมันก็ข้าเมืองอยู่แล้ว
ข้าไปได้ในเมืองข้าได้
ป้ามันมีโนมี่หนักไม่ล่ะ
มันมีในแต่เศร้าแต่ว่าอะไร
หนักยาล่า
อะไรวะแต่ว่า
ใช่ไหม หนักรองเท้า
เนื้องัวไอ้ไส้งัวไส้อั่ว เออมีข้าวอยู่ในข้าวเนี้ยกินแล้ว
ขนาดไหนที่ก็ไปถึงข้าลบเลยนะ
ไม่กินเนี่ย
นุ่ม
นะไปแต่ทำ
เออไปถึงข้าลบ
ไม่เก็บไปไหนก็ได้
มากกว่าไปถึง
เวลา10 วัน
แล้วตอนนั้น
3 วันจะยุ่งเยิงเล่นกันลบมา
แล้วตำรวจปกครองเลย
แต่แม่ล้านเนี่ย มันไม่ให้ไปอ้วน เสียเดียว ว่างันแคมดังเลยอย่างเงี้ยล่ะ
อะไรชอบอ่ะ ไม่
ไอ้คุณ
มันรู้มันยิ้มบ่นะ มันรู้
โอ้นั่นแล้วอ่ะ แล้วก็ไม่พูด
เปิดธรรมะกินเลยไอ้นี่เปิดธรรมะกินปกติปกติทำ
นี่ข้างล่างเป็นอุโมงค์อ่ะนี่ข้างล่าง
ใช่
กะเลขเขาพระราช ใช่ เคยเห็นบ้างใน TikTok กันเมื่อก่อนเราก็ทำแบบนี้กัน เออแค่ท่านทำไมมา
ตก เนี่ยยาล่าแหละวะข้ามเมืองยาล่า
อ๋อเนี่ยบอจะโล
โอ้ยนั่นเพจเรามากเขาทำ
อ๋อเนี่ยบอจะโล
เนี่ยบอจะรู้
อ๋ออยู่กลางนี้เลยเนาะ
โยกลางนี่
นี่ปั๊มนี่ผม มาเขาจับเลย
นี่ถึงจะลา
นัวแต่ว่ามาแต่สายเก่าก็มาทางนัว
นี่ถึงจะลา
มานู่นมาแต่สายเก่านู่นมาแต่หลอดทางตาย
บ้านนั้น
มันแหละว่ามันมาอย่าล่าแน่นอน
ว่าใช้ถุงมือเขา
เออไอ้ตุ้งมือเก้าแล้วนะ
ใช้ถุงมือเขา
น่าเลยแต่ว่าก็อยู่บนนี้
ไปไปข้างหน้าได้กด เดี๋ยวก็
มาตักว่าก็อีบิดนุนนะเดี๋ยว
ปิดมันเสียเวลาเลย
หยุดตายแล้วเดี๋ยวพวกเกลียดตายหมดเลยไอ้พวก กูทำดาไปขายห้างข้าวไว้ทีแรก
นี่ป้าไปทางนี้ก็เดี๋ยวนี้
แล้วก็เดี๋ยวนี้เหลียวสายไปลัดไหม
ดัด
นี่ป้าไปว้าไปทางนี้ ป้าไปมา ทางนี้ ลูกว่าช่วยฮันเลยยี่ช่วยเด็กก็เยอะเดี๋ยวเปล่าเลย
ป้าถ้าว่าว่างก็เช้าหยุดไอ้เนี่ยนะตลาดนี่ตลาดนะ
ลัดเลยสู
ตลาดฉุด
ลับ มาเนี่ยเข้าในเมืองตั้งแต่มาลายู
รถไฟเดี๋ยวทางนี้เนี่ยรถไฟเดี๋ยวด้านซ้าย
บางกอกมาลายูถ้าเข้าในเมืองคือไปทางนี้ ฮะ ไม่ได้หยุด
ขณะนี้ครับถึงแล้วอำเภอเมืองยะลานะครับ FC อยากอัปเดตนะครับจะไปอำเภอเมืองเบตงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ก็มานอนเหนือวันนั้นเดี๋ยวว่าก็มานอนยะลา2 คืนนี่ก่อนไปนี่ก็โรงแรมอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเลย
ซ้าย
โรงแรมบุญประสบ
โรงพยาบาลนะเลี้ยวซ้ายก็ไป ถนนสีโดรถนะฮะ
นี่ถ้าเข้าเมืองยะลากับวิ่งตรงเลี้ยวซ้ายก็คือเข้าในเมืองเลย
ขอบคุณนะครับ